สวัสดีครับพบกับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับก็ วันนี้พามาชมบรรยากาศนั่งรถชนบทนะครับในเวียดนามนี่ มีชายสี่คนนะครับเขาต้องการจะขึ้นรถรถเต็มแล้วแต่ว่า มีถุงลูกท้ออีกสามกระสอบนะครับ นะฮะเขาจะทำยังไงที่จะจัดพื้นที่ลงได้ นี่ให้ดูนะครับว่าคือ มันมีสองเรื่องนะคือเรื่องแรกเนี่ย รถโดยสารที่เดินทางในชนบทเวียดนามนี่เขาจะขนแล้วก็ นั่งเบียดกันเยอะมากนะครับ สมัยก่อนเมืองจีนก็เป็นแบบนี้ครับแต่เมืองจีนเดี๋ยวนี้ไม่มีอย่างนี้แล้วเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตรวจเข้มงวดนะครับนั่งตามที่นั่งนะครับถ้าไม่ใช่แบบ บ้านนอกจริงๆแล้วเนี่ย จะไม่มีการมาอย่างนี้ครับแต่เวียดนามยังมี แล้วก็อีกเรื่องก็คือว่าคนเวียดนามเนี่ย เขาไม่ค่อยถือสากันนะครับนั่งเบียดเบียดกันนะหรือว่าย้ายที่นั่งกระเป๋าบอกให้ย้ายที่นั่งอะไรเงี้ย คนเวียดนามเขาก็เฉยๆนะครับนี่ครับหอบมาวางนะฮะ มาวางข้างข้างข้างตัวผมเนี่ยนะฮะ นี่เป็นลูกท้อนะครับลูกท้อ นะฮะแล้วเห็นสังเกตไหมเขามีเก้าอี้ที่เป็นพับได้นะครับเก้าอี้พับได้เดี๋ยวก็เก้าอี้ตรงนั้นจะมาวางพับอยู่บน เหนือกระสอบลูกท้ออีกทีหนึ่งนะฮะ นี่ครับสาม สามกระสอบใหญ่นะ แล้วก็มีคนขึ้นมาอีกสี่คนนะครับนี่ แล้วก็บางคนที่ลงไปอยู่ข้างล่างนี่ก็คือเขา ยืนอยู่ตรงเขาเรียกว่าตรงประตูหรือนั่งเบียดเบียดกันอยู่ตรงประตูหรือมีทั้งเก้าอี้เสริมทั้งอะไรเงี้ยเข้ามานะครับอันนี้เริ่มเข้ามาแล้วก็ พอวางของได้แล้วเดี๋ยวก็ขนคนขึ้นมานะครับมี มีกระสอบอ้อมี ขยับเก้าอี้นะอันนั้นเป็นเก้าอี้เสริมนะครับ คราวนี้ผู้คนก็ขนของขึ้นมานะครับ ตรงนี้อยู่กลางทางไปมอกเจ้านะครับนี่ครับมากันเต็มนะครับเต็มคันเป็นบรรยากาศนี่ก็ สองข้างทางครับให้เห็นบรรยากาศนะ คือรถในชนบทเวียดนามเนี่ยเห็นคนเสื้อขาวไหมตรงนั้นจะเป็นคล้ายๆเด็กรถคนนี้จะคอยคุม คนขึ้นลงแล้วก็เรียกคนคนขับก็ขับไปนะครับ นี่เป็นหมู่บ้านแบบออกเห็นการก่อสร้าง ก็จะมียกชั้นนะครับเป็น หมู่บ้านไทยดำนะครับ นะครับเห็นมียกชั้นแต่ว่าตอนหลังเข้ามาต่อแต่ชั้นล่างนี่ฮะเนี่ยเป็นบ้านไทยดำนะครับ แถวสลาแถวเดียนเบียนนะครับเป็นเขตสิบสองจุดไทยเก่านะฮะ ก็จะมี คนเชื้อสายไทยดำอย่างเงี้ยอยู่เยอะนะครับ คราวนี้มา เดี๋ยวจะให้ดูอะไรอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ น่าสนใจก็คือเขาจะมีจุดแวะพักรถนะฮะ ตรงจุดแวะพักรถเนี่ยรถ พวกนี้เขาจะแวะตลอดนะ บางทีถ้ารถวิ่งสายใหญ่เนี่ยบางทีเขาไม่แวะหรือแวะแป๊บเดียวแต่ว่าจุดแวะพักรถเนี่ยจะแวะตลอดเพราะว่า คนขับเนี่ยเขาจะ ได้กินข้าวฟรีนะฮะได้กินข้าวได้กินน้ำฟรีจากจุดพักรถแล้ว เราที่เป็นผู้โดยสารโดยมากเนี่ยถ้าต้องรอยี่สิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมงเนี่ยเราก็ต้องซื้อหาอะไรกิน เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้ก็ได้ประโยชน์กับทั้งร้านที่เขาแวะแล้วก็ คนขับนะครับส่วนผู้โดยสารก็ได้เข้าห้องน้ำนะครับแล้วก็ เสียเงินซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อของฝากมั่งอะไรมั่งนะครับก็จะเป็นจุดพักรถนะฮะ ซึ่งรถเล็กๆเนี่ยจะแวะตลอดนะไม่มี <coughs> ไม่มีว่างนะ คือ ขอให้ถึงเวลาเนี่ยเขาจะต้องแวะแล้วคนเวียดเนี่ยเขาจะต้องกินข้าวนะฮะคนขับรถเนี่ยจะต้องกินข้าว ถ้าคนไทยคนลาวเนี่ยบางทีไม่ได้กินข้าวเนี่ยเฉยๆนะแบบนั่นไม่ได้แต่ว่าทางเวียดทางจีนเนี่ยเขาจะต้องขับรถ ขับรถแล้วต้องกินข้าว <coughs> ก็แปลกดีเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ บรรยากาศแวะรับคนส่งคนตามทางนะครับ อันนี้ก็บนเส้นทาง ไป ฮัวบิงนะฮะ <coughs> ผมก็ตัดตัดปนกันมา ให้เห็นบรรยากาศนะครับ ว่าการเดินทางอันนี้เป็นการเดินทางในเขตชนบทนะครับแล้วก็ไม่ใช่เส้นทางใหญ่เป็นรถแบบ วิ่งข้ามอำเภอวิ่งข้ามจังหวัดอะไรแบบนี้ครับจะเป็นรถบัสขนาดกลางเพราะว่าเส้นทางภูเขา นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะบ้านเมืองผู้คนนะครับอันนี้เป็น เหมือนกับอำเภอเล็กๆนะครับก็จะ เป็นอย่างนี้แต่ว่าการสร้างบ้านของเขาเนี่ยจะอยู่ติดกันเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นย่านอะไร ร้านค้าร้านอาหารที่พักจะหาง่ายอันนี้เด็กเขาชะโงกหน้ามาดูว่าผู้โดยสารขึ้นไม่ขึ้นนะครับ ส่วนตรงนี้อีกแปลกอย่างหนึ่งมีผู้โดยสารบอกว่าอยากซื้อบันกายนะฮะบันกายนี่ก็คือคล้ายๆเป็น ขนมเทียนนะอะไรประมาณอย่างนั้นนะตระกูลประมาณนั้นนะแถวย่านนี้เป็นย่านโอท็อปดังนะ ของไอเนี่ย ไอขนมชนิดนี้ แล้วก็ขอจอดแล้วผู้โดยสารก็ลงไปซื้อกันเต็มเลยครับไอ้ที่เป็นห่อๆเนี่ยนะฮะเนี่ยห่อๆเนี่ย ก็ซื้อกันเต็มไปหมดเลยนะก็แปลกดีครับมีการจอดให้ไปซื้อ สินค้าโอท็อปกันด้วยนะครับแล้วทุกคนก็กลับขึ้นมาแน่นรถคราวนี้มี ข้าวของขึ้นมาแน่นไปอีกนี่มีมีต้นไม้ด้วยนะครับขนไป ในคนเวียดนามเนี่ยอีกอย่างคือเขาขนได้ทุกอย่างนะครับมีทุกอย่างขนหมด ก็เป็นบรรยากาศนะครับการเดินทางใน ชนบทบ้านนอกของเวียดนามนะครับเอามาฝากกันหลายคนคงจะไม่ได้มีโอกาสไปไกลถึงตรงนี้ครับสวัสดีครับ